เติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้ทำการเปรียบเทียบ 2 อย่างว่าสิ่งใดยาวกว่ากันและยาวกว่ากันอยู่กี่หน่วย กำหนดให้ 1 ช่องนะคะ แทนความยาว 1 หน่วย มีลวดกำมะหยี่ ไม้ไอศกรีม หลอดกาแฟ ในการเปรียบเทียบเราจะเลือกเพียง 2 อย่างนะคะ จะเลือกอะไรก็ได้ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เราอาจจะเลือกลวดกำมะหยี่กับไม้ไอศกรีม ข้อความบอกว่ายาวกว่า ดูภาพนะคะ ลวดกำมะหยี่กับไม้ไอศกรีม สิ่งใดยาวกว่าคะ ก็คือ ลวดกำมะหยี่ยาวกว่า ลวดกำมะหยี่ยาวกว่าอะไรคะ เราทำการเปรียบเทียบระหว่างลวดกำมะหยี่กับไม้ไอศกรีม ดังนั้นลวดกำมะหยี่ก็ยาวกว่า ไม้ไอศกรีม ยาวกว่ากันอยู่กี่หน่วยคะ เราดูความยาว ไม้ไอศกรีม ยาวลงมาดูทางแถบสีเหลืองด้านล่างนะคะ แล้วก็ลวดกำมะหยี่ ดูความยาว ลงมายังแถบสีเหลืองด้านล่าง ส่วนที่ไม่เท่ากันก็คือ ส่วนทางด้านหลังใช่ไหมคะ ส่วนที่ต่างกันเพราะไม้ไอศกรีมยาวมาเพียงแนวนี้นะคะ แต่ว่าลวดกำมะหยี่ยาวต่อไปอีก ยาวกว่ากันอยู่กี่หน่วยนับค่ะ 1 2 3 ก็คือ 3 หน่วย ตอบ ลวดกำมะหยี่ ยาวกว่าไม้ไอศกรีมอยู่ 3 หน่วย